ทีนี้เราก็ มาดูต่อนะครับต่อจากเมื่อวานนี้ที่แปลค้างเอาไว้ <coughs> รู้สึกฝืดยังไงไม่รู้ ไม่คล่อง ประโยคก่อนหน้านี้นะครับ <coughs> สมาทปเกนะ นามะ พยัตเตนะภวิตพังประโยคนั้นนะครับ มันเป็นประโยคภาวะวาจก แล้วแปลผิดไม่ได้ นะในหน้าที่เท่าไหร่นะหน้าที่ ห้าสิบสามแถวสุดท้ายนะ ประโยคนั้นแปลผิดไม่ได้และห้ามผิดด้วย เป็นประโยคภาวะวาจกนะครับ ทีนี้ พอมาขึ้นต้นประโยคนี้นะครับตัดสมาโส มีลูกน้ำอยู่ตรงนี้หนึ่งตัวหลังโส <coughs> เมื่อเราแปล ดูมาถึงนี้นะฮะ ก็เป็นลูกน้ำ เสร็จแล้วต่อจากลูกน้ำเนี่ย ซึ่งเราก็ตั้งธงความสงสัยไว้ว่า มันต้องมีอะไรเกิดขึ้น แน่ๆ ต้องมีอะไรเกิดขึ้นแน่ๆแล้วเราก็ไล่ดูนะ <coughs> เตนะ นัตถีติ วุตเตปิเนี่ยเราก็มาเจอคำว่า วุตเตครับ
เป็นประโยค
แน่นอนครับ ลูกน้ำตรงนี้ก็คือเป็นตัวขั้น
ประโยคแทรก
ประโยคแทรกเข้ามานั่นเองครับมันแซงคิวมาตรงนี้ก็แปลตรงนี้แหละครับเนี่ยประโยคแทรก
แทรก แซงคิว
ทีนี้ <coughs> พอจบประโยคแทรกแล้วเราไล่ประโยคต่อไป ตุนฮีภูโตอหุตวา จบประโยคตรงไหนครับใครเห็นบ้าง
ตุนฮีภูโต
ใครเห็นบ้างครับ
หุตวาน จบประโยค
จบตรงไหนเอ่ยใครเห็นบ้าง
อาหะอาจารย์อาหะ
อาหะ อาหะ
อาหะ
มาหาเนี่ย เอวังมหา
เอวังอาหะ
จบประโยคนะครับ
เอวังอาหะครับ
ค่ะ
จบประโยค
อ๋อเดี๋ยวต่อไป อ๋อไม่ใช่อันนี้มันเก่า
อานา
อนุภวันติ
เข้าไปข้างในอีกที
อนุภวันติ
อนุอนุอนุภวันติ อันนี้ แปลว่าย่อมเสวย
อ๋อจบนี่เลย
ไม่ใช่ไม่ใช่เลยอาจารย์ไม่ใช่
นะชานาสีตินะคะ
ชานาสีติ
นาชาสีติ
อ่าข้างล่างเลยอาจารย์
มั่วแล้วเนี่ย
มาจะหัวตะปูนี่เลย
มีหัวตะปู นี่มัน
ข้างในเลขในสอง
มันมีชนาอยู่นะ นี่มันขึ้น ชนาใหม่อยู่นะ
อืม
ใช่
ชนะขึ้นตรงไหน เนี่ยแหละหัวตะปูเนี่ยค่ะข้างในเลขในสอง
นี่ตก อาหะ อาหะคือกล่าวแล้ว อิติเนี่ยตรงนี้ขึ้นชนาเลยใช่ถูกละเนี่ยอาสีติ
กล่าว กล่าวแล้วเข้าไปข้างใน
มีใครไม่รู้บ้างครับ มีใครไม่รู้บ้าง
เนี่ยณชานาสีติเนี่ยแหละค่ะ
อ่าถามถามคนไม่รู้มีใครไม่รู้บ้างครับมีไหมครับ ที่ตามไม่ทันไม่รู้ว่าจบประโยคไหน
ตรงนี้มีอิติสองตัว ตรงนี้มันมีอิติสองตัว อิติจงรับพามีตินี่ตัวหนึ่งแล้วก็ณชาสีตินี่ตัวหนึ่ง เป็นประโยคซ้อนกันเป็นอิติซ้อน
ได้แล้วล่ะ
เริ่มต้นประโยคตัดสมาโสนะฮะ
ค่ะ
จริงๆแล้วมันเริ่มต้นประโยคมาตั้งแต่สมาทปเกนะ นามะนุ่นแล้ว แล้วก็มาตัดสมาโส เสร็จแล้วเป็นประโยคแทรก เตนะนัตถีนัตถีติพุตเตปิ พอจบประโยคแทรกตรงนี้ ก็เข้าสู่โหมดของประโยคปกติก็คือโสนั่นแหละประโยคเดียวกัน ไล่มาเรื่อยๆ จนมาเจอเลขใน
อืมแล้วก็มางาน
นะฮะ พอมาเจอเลขในเข้าเลขในตรงนี้เราก็ดูว่า เลขในที่สัมมะนั้นจบตรงไหน ถามว่าจบตรงไหนครับ เราก็ไล่ไปทีละ
ณชาสี
นะจานาสีติครับ
คำครับ
ณชาสีณ
นะจานาสีติ
ชานาสีติ
อ่า อนุภวันตินี้ไม่ใช่นะครับ ละภาสีก็ไม่ใช่
ใช่
เอวังสันเตปิอ้าวมีเลขในซ้อนเข้ามาอีก
อืม
หนึ่งตัว แล้วเลขในซ้อนพอเห็นแมงง่องแง่งตัวเดียวเนี่ยเลขในซ้อนตัวเดียวตัวนี้มา ขอให้ท่านได้ทำความเข้าใจว่า
อืม
อิติ ที่จะเห็น ต่อไปนี้เป็นอิติของเลขในซ้อน ไม่ใช่เลขในใหญ่ที่สัมมะนี้นะสัมมะนี้ยังไม่ใช่ งั้นเราก็ไล่
ค่ะ
เลขในซ้อนไปก่อน อาหังปุเพปิกินเจียกตตากินจินะละพามีติ ในที่สุดเราก็เห็นว่า
อืมเป็น
เลขในซ้อน นะครับเลขในซ้อนเนี่ยจบตรงนี้ แล้วเลขในใหญ่จบหรือยัง ยังไม่จบ
นชาสีติครับ
ยังครับ
เราก็ไล่ต่อไปอีกในที่สุดเราก็เจอณ
ยัง นาสี จบ
ชานาสีติแล้วก็หัวตะปูตอกฝาโลงจบปั้งตรงนี้ครับ นั่นแสดงว่าประธาน คือโสตรงนี้
โส
แล้วก็ กิริยาคุมภาคคืออาหะตัวนี้ ส่วนที่เหลือนั้นคือเลขในทั้งหมดเลยครับมานี้
อาหะ
นี่คือการเราต้องแยกประโยคให้ออกก่อนนะดูประโยคให้ออกก่อน เสียเวลานิดหนึ่งยอมเสียเวลานิดหนึ่ง นะฮะ คือความคิดว่าเอ้ยแปลไปก่อนละ ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวก็รู้เอง ผมเคยคิดมาแล้ว <laughs> ผมเคยคิดมาแล้วมันไม่ได้ผลครับ คือสุดท้ายก็ไม่เข้าใจ เราก็ต้องหาประโยคให้ได้ก่อน วันนี้มันยังไม่คล่องหรอกครับหลวงพี่พันธ์งานแยกศัพท์ไม่ได้ยังมองไม่ออกหรอก แต่ขึ้นประโยคสามท่านก็ต้องไปแปลแบบนี้เหมือนเดิมนั่นแหละครับไม่จำเป็นต้องซ้ำชั้นแล้วเอาอันเก่าๆมาแปลไม่จำเป็นครับเพราะอันใหม่มันก็รูปแบบเดิม แต่เนื้อความใหม่เท่านั้นเอง นะฮะ เหมือนกันครับนะเหมือนกัน นั้นเมื่อเรารู้ประโยคแล้วจึงค่อยๆแปลครับ เอ๊ะตอนนี้จะบันทึกเอาไว้ไหมเนี่ยเพราะว่า <coughs> มันสั้นเหลือเกินเหลือห้านาที เอาเริ่มต้นประโยคนะครับ สำหรับนาม ทั่วไปตรงนี้ก็คือยังคงยังคงเป็นเขาอยู่นะฮะปันดิตะปุริโส
ปันติ ปันติตโต
ยังคงเป็นเขาอยู่ ปันดิตะปุริโส อันว่า บุรุษผู้เป็นบัณฑิต อันว่าบุรุษผู้เป็นบัณฑิต นั้น ตัดสมาเนี่ยแปลว่าเพราะเหตุนั้นนะ คือถ้าเจอ ถ้านะฮะถ้ามีตัดสมาเมื่อไหร่นะฮะมีตัดสมาเมื่อไหร่ มันจะต้องขึ้นประธานมาใหม่ตรงเนี้ยมันจะต้องมีประธานใหม่แต่บังเอิญว่าพอมีประธานใหม่แล้วประโยควุตเตมันมาแทรกแบบนี้ครับยาก บอกเลยครับว่ายาก ถ้าเราไม่สังเกตดีๆ เราไม่สังเกตลูกน้ำนะฮะแล้วก็มัวชะล่าใจว่าเออเดี๋ยวค่อยกลับมาดูเนี่ยท่านคิดผิด แล้วท่านจะไม่เข้าใจแล้วจะดูประโยคยากมากนะครับดูประโยคค่อนข้างที่จะยากมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะ พยายามแยกประโยคก่อนพอแปลอ่านว่าบุรุษผู้เป็นบัณฑิตแล้วนะฮะเริ่มเตนะนัตถีติวุตเตปิ ประโยควุตเตทุกประโยคแปลเหมือนกันหมดเลย คือถ้าเจอประโยควุตเตก็จะต้องขึ้นอะไรมา
วัชเน
ว่าจะไหน
อ่าเหมือนกันครับวจเน
วัชเน
วัจเน
นะฮะ วจเน ครั้นเมื่อคำ อิติว่า พอเข้าไปในเลขในเนี่ยมันเป็นนัตถิกับอิติ นัตถิตัวนี้แปลได้สองอย่าง นะฮะแปลได้สองอย่าง คือแปลว่าย่อมไม่มี กับแปลว่าไม่มี แปลได้สองอย่างครับ แล้ว ทีนี้ถ้าเกิดว่าบางท่าน ก็สงสัยว่า ถ้า จะขึ้นประธานมา ได้ไหม ตอบว่า ได้ แต่ผมจะถามกลับว่าแล้วจะขึ้นอะไรเป็นประธานล่ะ เราแปลแบบผู้ใหญ่ก็อาศัยความเข้าใจนั่นแหละอะไรครับไม่มี นายมหาตุกตะตอบว่าไม่มีคืออะไรไม่มีครับ
ไม่มี
ทรัพย์ท่านนัง
ก็คือทรัพย์ไม่มี
ทรัพย์
ไม่มีทรัพย์อะไรเลย ไม่มีวัตถุอะไรเลย
อ้าวท่านนังมาท่านนัง
เราก็มอง มองให้กว้างออกไปครับว่า คำว่าไม่มีนี่คืออะไรไม่มี ก็คือเขาจน
วัตถุ
เขาจน เขาบอกว่าเขาจนเนี่ยครับ ฉะนั้นมันก็เป็นคำถามว่าเอ๊ะแล้วตกลงเราจะเอาอะไรมา บางท่านก็ตอบว่า วัตถุ บางท่านก็ตอบว่า ทรัพย์ ก็คือจะขึ้นอะไรมาก็ได้ครับ ไม่ผิด ที่สื่อความหมายบอกว่า คือที่ได้ความหมายความหมายออกมาว่าจนครับ คือไม่มีคำว่าไม่มีอย่างเช่นวัตถุย่อมไม่มีทรัพย์ย่อมไม่มีแต่ทรัพย์เนี่ยมันน่าจะชัดเจนกว่า เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่า ท่านที่จะขึ้นประธานมาอันนี้นอกเหนือจากหนังสือเลยนะฮะ
ก็คือธนังอันว่าทรัพย์
ก็ขึ้นทนังมา ทนังอันว่าทรัพย์นัตถิย่อมไม่มี
อันว่าทรัพย์
จะถวายทานมันต้องมีเงินไม่มีเงินมันถวายยาก ก็ต้องไปซื้อข้าวซื้อของอย่างนี้ครับ เราก็อาจจะอาศัยความเข้าใจในการตอบ นะแปลได้กี่อย่างครับตอนนี้หนึ่งสองสามแปลได้สามอย่าง
สามอย่าง
หนึ่งแปลว่าย่อมไม่มีอิติดังนี้สองแปลว่าไม่มีอิติดังนี้สามแปลเต็มรูปแบบครับธนังอันว่าทรัพย์นัตถิย่อมไม่มีอิติดังนี้
ไม่มี ขึ้น ขึ้นประธาน
เตนะมหาทุกขเตนะอันนายมหาทุกขตะนั้น
เอแม้กล่าวแล้ว พุทเตปิ
วุตเตปิแม้กล่าวแล้วซึ่งการเรียงประโยคนะฮะ เนี่ยการเรียงประโยคเตนะนะฮะเตนะ แล้วก็ เตนะ